เฮ้ย ชีวิโดมันถุยน้ำลายได้เหรอ
อะไร ใช่หรอ ฮะใช่
ใช่มันถุยน้ำลาย
อามซ้ายมืออามออกมาดูซ้ายมือออกมาดูซ้ายมือ
มันเล่นน้ำลาย
มึงเห็นอะไรไหม เฮ้ย
ฮะ
จระเข้ซ้ายมือเรามีจระเข้ยักษ์อยู่หลังต้นไม้ นู่น โอ้อามดูในป่านู้นดิ ฝั่งนู้นอะ
ผมเห็นแต่หมี
หมีอะไรวะเนี่ย
ผีผ้าห่ม
โอ้
แต่กีโดมันสกปรกอะพี่
ดูทรงแล้วว่า มันเล่นน้ำลาย
เออมันสกปรกอ่ะ อันนี้พี่ตีผมไม่ได้ <laughs>
เอ้ ย เว้ยจระเข้ยักษ์อาม
อุ้ยเจ๊ยักษ์
ดูมันวิ่งมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วกว่าเดิมมะเนี่ย
ในป่ามีไอ้นั่นด้วยไอ้
ใช่
ไอ้
หมุนคอ
จก เออผมรู้มันตีไม่ได้หรอกมันมีผีเฝ้าผมอยู่ด้าน